สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ 2 วิดีโอที่ผ่านมานะครับ เป็นการเสนอการตั้งค่าต่างๆ บนเครื่อง PlayStation 5 เป็นการเสนอวิธีการใช้ Account PlayStation 4 บน PlayStation 5 กับอีกวิดีโอหนึ่งเสนอการตั้งค่านะครับ ฟีเจอร์เด่นๆของ PlayStation 5 3D Audio Adaptive Triggers Haptic Feedback ถ้าใครเพิ่งซื้อเครื่องมานะ แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งค่าเหล่านั้นนะครับ ก็กลับไปดูวิดีโอเหล่านั้นก่อนนะ เพราะว่ามันจะเป็นขั้นตอนที่ต่อเนื่องกันนะครับ ถ้าตั้งค่าเหล่านั้นก่อนจะง่ายกว่านะ ผมทำลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะ ในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการเสนอนะการโอนย้ายข้อมูลนะครับ จากเครื่อง PlayStation 4 เก่าของเรานะครับ มาที่เครื่อง PlayStation 5 นะ ผมก็จะแปลตามที่เขาบรรยายไปเลยนะครับ คุณมูหรือไร <laughs> คุณรู้หรือไม่ครับว่าคุณสามารถเล่นเกม PlayStation 4 บนเครื่อง PlayStation 5 ได้เลยนะ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าจะสามารถเล่นได้ใน Boost Mode นะ ซึ่งก็ทำให้ frame rate ดีกว่านะครับ แล้วก็บางเกมเนี่ยก็อาจจะทำให้ความละเอียดสูงขึ้นนะ ในวิดีโอนี้นะครับ เราก็ทำการเสนอวิธีการนะที่จะทำให้คุณสามารถเล่นเกม PlayStation 4 บนเครื่อง PlayStation 5 ได้นะ อันแรกคือการโอนย้ายข้อมูลนะ อันแรกนะครับที่เครื่อง PlayStation 4 ของเรานะ ก็ต้องเตรียมพร้อมนะ เพื่อที่จะทำการโอนย้ายข้อมูลนะ ไปที่ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ PlayStation 4 ของเราเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องที่มีซอฟต์แวร์อัปเดตล่าสุดเลยนะ แล้วก็ทำการ sign in นะครับ เข้าไปในตัว Account นะที่เราวางแผนที่จะใช้บน PlayStation 5 ด้วย หลังจากนั้นนะครับก็ทำการเชื่อมต่อเครื่อง PlayStation 4 ของเรานะ ให้เป็น network เดียวกับ PlayStation 5 นะ จริงๆ สามารถใช้ผ่าน Wi-Fi ก็ได้นะครับ แต่ว่าวิธีการที่น่าจะรวดเร็วกว่า แล้วก็ไม่ต้องรอนานนะ ก็คือผ่านสาย LAN ซึ่งก็เสียบกันตรงๆเลยนะครับ ปลายสายด้านหนึ่งไปที่ PlayStation 4 นะ แล้วก็ปลายสายด้านหนึ่งไปที่ PlayStation 5 หลังจากนั้นนะครับบนหน้าจอของ PlayStation 5 นะ ก็กด Continue ไปเรื่อยๆ นะ ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็จะทำการค่อยๆ โอนย้ายนะจาก PlayStation 4 มาที่ PlayStation 5 โดยระหว่างนั้นนะเรายังสามารถเล่น PlayStation 5 ได้นะ มันยังมีวิธีอื่นอีกนะครับ ที่จะทำการโอนย้ายเกม PlayStation 4 ของเรามาสู่เครื่อง PlayStation 5 ถ้าคุณมีแผ่นเกม PlayStation 4 ก็เอาแผ่นเกมใส่เข้าไปในเครื่อง PlayStation 5 เลยครับ เท่านั้นเองนะฮะ ตัวเกมเนี่ยก็จะทำการติดตั้งเองโดยอัตโนมัตินะ หรือถ้าใครนะครับมีตัว external hard disk อยู่แล้วนะ ที่ทำการเสียบกับ PlayStation 4 แล้วก็ทำการลงเกมไว้เนี่ย ก็สามารถเอามาเสียบกับ PlayStation 5 ได้เลยนะ สะดวกมากๆ เขาแนะนำว่านะครับสำหรับเกม PlayStation 4 นะ ให้เก็บไว้ที่ตัว hard disk นี่แหละ ไม่ต้องทำการโอนเข้าเครื่องนะครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรนะ มันไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่จากตัว SSD นะครับ ในขณะที่ตัว SSD ของเครื่อง PlayStation 5 เนี่ย เก็บไว้ให้เกม PlayStation 5 ดีกว่านะ ที่ใช้ประโยชน์เต็มที่จาก SSD อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเราเคยซื้อเกม PlayStation 4 บน PlayStation Store นะ เราก็แค่ทำการ sign in นะครับไปที่ตัว PlayStation 5 นะ ใช้ Account ตัวเดียวกัน ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เลือกได้ 2 ที่นะ จะไปที่ตัวเกม Library ก็ได้นะ ตรงนั้นเนี่ยจะมี list เกมนะครับที่เราซื้อไว้แล้วนะ หรือว่าจะเข้าไปดาวน์โหลดโดยตรงจากตัว PlayStation Store ก็ได้เหมือนกันนะ อย่าลืมโอนตัว Save File ด้วยนะครับ เราสามารถโอนตัว Save File นะครับ ผ่านตัว Data Transfer นะ ก็เหมือนกับที่เราเสียบสายแลนตอนแรกนะครับ หรือว่าถ้าใครเป็นสมาชิก PlayStation Plus เนี่ย ก็สามารถโอนผ่านระบบ Cloud ก็ได้นะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็ต้องเป็นสมาชิก PlayStation Plus ด้วยนะในการจะใช้ฟีเจอร์นี้ วิธีการต้องง่ายมากเลยนะครับ ก็ทำการอัปโหลดนะตัวเซฟเกมต่างๆของเราเนี่ย ผ่านระบบ Cloud ของ PlayStation Network บนเครื่อง PlayStation 4 นะ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการดาวน์โหลดลงมานะด้วยเครื่อง PlayStation 5 หรือว่าจะทำการ Copy นะผ่านตัว USB Thumb Drive ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ก็ทำการเสียบไปที่ PlayStation 4 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการเอามา Copy ลงบนตัว PlayStation 5 นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ต้องไม่ลืมว่า Account ที่เราใช้เนี่ยเป็น Account เดียวกันนะครับ ทั้งบน PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 นะ เพียงเท่านี้นะครับเกม PlayStation 4 ทั้งหมดนะครับไหยาดองของเราเนี่ยก็จะสามารถโอนย้ายมาสู่ไหยาดองใหม่เอี่ยมได้แล้วนะ แล้วก็ได้เวลาที่จะเล่นกันแล้วครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกม PlayStation 5 ทุกท่านครับ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้น หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะ ที่คอมเมนต์แรกที่ผม pin ไว้นะครับท่านผู้ชมคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ซื้อของอะไรก็ได้นะ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับ โดยที่ท่านผู้ชมเนี่ยไม่เสียอะไรเลยนะครับ ยังได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ลุงแมวก็จะมีกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับ ถ้าติดตามลุงแมวแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจแมนูนยูทูบเบอร์นะครับที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็ในกบคุมะนะ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์ประจำนะครับ ผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ หมดแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ที่มาจากอดีตสู่อนาคตนะ ก็ไม่รู้ว่าในปลายปีนี้เนี่ยเราจะได้เล่น PlayStation 5 กันหรือยังนะ ผมก็มีความฝันว่าปลายปีนี้เนี่ยผมจะได้เปิดดูวิดีโอนี้อีกครั้งนะครับ แล้วก็ทำการ setting ไปด้วยนะ คุณดูวิดีโอนี้เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ทำการ setting ไปพร้อมกันเนี่ย ก็อย่าลืมทักทายกันมาในคอมเมนต์ได้นะครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ